การดูแลเด็กที่เป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง ตอนที่หนึ่ง การดูแลผิวในโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง ตอนที่สอง การหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้และปัจจัยกระตุ้น ตอนที่สาม ยาทาสเตียรอยด์และยาทาต้านการอักเสบอื่นๆ ตอนที่สี่ แนวทางการรักษากรณีที่โรคมีความรุนแรง การดูแลผิวหนังในเด็ก การดูแลผิวในโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง สวัสดีค่ะคุณหมอ ลูกหนูผิวแห้ง อยากปรึกษาเรื่องการดูแลผิวค่ะ ลูกคุณแม่เป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังค่ะ เด็กกลุ่มนี้มักจะมีผิวแห้ง ทำให้สารก่อภูมิแพ้ และสารระคายเคืองกระตุ้นให้เกิดผื่นผิวหนังอักเสบได้ การดูแลผิวหนังให้ถูกต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ คุณหมอมีคำแนะนำการดูแลผิวหนังอย่างไรบ้างคะ โดยทั่วไปการดูแลผิวประกอบด้วยเรื่อง การอาบน้ำ การทาสารเพิ่มความชุ่มชื้น และการหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นให้เกิดผื่นค่ะ เราควรจะอาบน้ำให้ลูกอย่างไรดีคะ การอาบน้ำที่ถูกต้องเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผู้ป่วยโรคนี้ เพราะจะทำให้ผิวหนังที่แห้งได้รับความชุ่มชื้น และช่วยชะล้างสิ่งสกปรก เหงื่อ และสารต่างๆที่เกาะที่ผิวหนังออก ลูกชอบอาบน้ำและเล่นสบู่นานมากๆเลยค่ะ การอาบน้ำต้องไม่นานเกิน ห้าถึงสิบ นาที ไม่ใช้สารชำระล้าง เช่น สบู่ ครีม หรือเจลอาบน้ำปริมาณมากเกินไป เน้นเฉพาะจุดอับ รักแร้ ขาหนีบ เพราะการใช้มากเกินไปจะล้างไขมันที่ผิวหนังออกไปด้วยค่ะ อาบด้วยน้ำอุ่นได้ไหมคะ แนะนำใช้น้ำอุณหภูมิห้อง หากอากาศเย็น สามารถใช้น้ำอุ่นเล็กน้อย อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ไม่ควรอาบน้ำร้อนจัดค่ะ เราควรเลือกสบู่แบบไหนคะ การเลือกสบู่ควรเลือกที่มีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆ ไม่ล้างไขมันออกมากจนเกินไป ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสารกันเสีย เพราะอาจทำให้แพ้ ควรหลีกเลี่ยงสบู่ที่ผสมสารฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เพราะอาจระคายเคืองผิว การทาสารเพิ่มความชุ่มชื้น เราควรทาโลชั่นหรือสารเพิ่มความชุ่มชื้นให้ลูกตอนไหนบ้างคะ หลังอาบน้ำเสร็จ ซับตัวหมาดๆ ให้ทาสารเพิ่มความชุ่มชื้นทันทีภายใน สามถึงห้า นาทีหลังอาบน้ำ เพื่อเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังให้ได้มากที่สุด ซึ่งถือเป็นการรักษาขั้นแรกที่มีประสิทธิภาพ การใช้อย่างสม่ำเสมอจะช่วยลดการกำเริบของผื่น และลดการใช้ยาทาสเตียรอยด์ด้วยค่ะ ถ้าลูกผิวยังแห้ง เราควรจะทาสารเพิ่มความชุ่มชื้นได้บ่อยแค่ไหนคะ โดยทั่วไปสารเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้นาน สองถึงหก ชั่วโมง ขึ้นกับชนิดและคุณสมบัติของสารนั้นๆ คุณแม่ควรทาอย่างน้อยวันละสองครั้ง และสามารถทาได้บ่อยๆ ตามต้องการเมื่อรู้สึกผิวแห้ง เราควรเลือกสารเพิ่มความชุ่มชื้นให้ลูกอย่างไรคะ แนะนำเลือกชนิดที่เหมาะกับสภาพผิวให้ทั้งคุณแม่และลูกชอบค่ะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีสารกันเสียที่อาจแพ้หรือระคายเคืองได้ เพื่อนแนะนำให้ใช้ครีม แต่บางคนบอกให้ใช้โลชั่น มันต่างกันยังไง และควรเลือกอย่างไรดีคะ สารให้ความชุ่มชื้นมีหลายแบบ เช่น โลชั่น เหมาะที่จะใช้กับผิวที่แห้งไม่มาก ใช้ในหน้าร้อน จะไม่เหนียวมาก ครีม ให้ความชุ่มชื้นได้มากขึ้น เหมาะที่จะใช้กับคนที่ผิวแห้งมาก ส่วนขี้ผึ้ง ให้ความชุ่มชื้นมากที่สุด แต่เหนียวเหนอะหนะ อาจไม่เหมาะกับช่วงที่อากาศร้อน เกิดผลเสียได้เมื่อเหงื่อออกมาก จะอุดตันรูขุมขน การเลือกสารเพิ่มความชุ่มชื้นที่ผ่านการทดสอบว่าได้ผลดีในผู้ป่วยที่เป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง ซึ่งในปัจจุบันมีมากกว่า สิบ ชนิดในประเทศไทย จะทำให้ผู้ป่วยที่เป็นผื่นภูมิแพ้ดีขึ้น ลดการกำเริบและการใช้ยาต้านการอักเสบได้ค่ะ คุณหมอคะ แล้วทาปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอคะ ปริมาณที่เหมาะสมขึ้นกับอายุและพื้นที่ผิวของผู้ป่วย ซึ่งแบ่งง่ายๆเป็น ห้า ส่วน ได้แก่ หนึ่ง ใบหน้าและคอ สอง แขนและมือหนึ่งข้าง สาม ขาและเท้าหนึ่งข้าง สี่ ลำตัวด้านหน้า ห้า หลังและก้น ลูกของคุณแม่เป็นเด็กทารก จะทาส่วนละ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ข้อนิ้วมือ หรือ Fingertip Unit ในเด็กเล็ก อายุ หนึ่งถึงห้า ปี ทาส่วนละ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ข้อนิ้วมือ ส่วนเด็กโต อายุ หกถึงสิบห้า ปี ทาส่วนละ สองถึง สี่จุดห้า ข้อนิ้วมือ ดังนั้นลูกของคุณแม่หากทาทั่วตัว จะใช้ปริมาณสารเพิ่มความชุ่มชื้น ครั้งละ สิบสี่ ข้อนิ้วมือต่อครั้ง ในเด็กเล็ก จะใช้ปริมาณสารเพิ่มความชุ่มชื้น ครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ ข้อนิ้วมือต่อครั้ง ส่วนเด็กโต จะใช้ปริมาณสารเพิ่มความชุ่มชื้น ครั้งละ สี่สิบ ข้อนิ้วมือต่อครั้งค่ะ ถ้ามียาทาด้วย เราจะทายาหรือสารเพิ่มความชุ่มชื้นก่อนดีคะ ทาสารเพิ่มความชุ่มชื้นชนิดครีมหรือโลชั่นก่อนการทายา แต่หากเลือกใช้สารเพิ่มความชุ่มชื้นชนิดขี้ผึ้ง ควรทายาก่อน แล้วจึงทาสารเพิ่มความชุ่มชื้น หรือใช้ตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะ การหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นให้เกิดผื่นค่ะ นอกจากเรื่องการดูแลผิวไม่ให้แห้ง มีอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษอีกไหมคะคุณหมอ โดยทั่วไป หมออยากให้หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่จะระคายเคืองผิว และเมื่อมีผื่นผิวหนังอักเสบกำเริบ ให้ใช้ยาทาต้านการอักเสบ ซึ่งหมอจะแนะนำต่อไปค่ะ สรุป หก ข้อควรรู้ การดูแลผิวในโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังขั้นพื้นฐาน หนึ่ง โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังมักมีผิวแห้ง ทำให้สารก่อภูมิแพ้และสารระคายเคืองกระตุ้นให้เกิดผื่นผิวหนังอักเสบ สอง การดูแลผิวประกอบด้วย การอาบน้ำ การทาสารเพิ่มความชุ่มชื้น และการหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้น สาม ไม่อาบน้ำนานเกิน ห้าถึงสิบ นาที ไม่ใช้สบู่มากเกินไป ใช้น้ำอุณหภูมิห้องหรืออุ่นเล็กน้อย สี่ ทาสารเพิ่มความชุ่มชื้นภายใน สามถึงห้า นาทีหลังอาบน้ำ อย่างน้อยวันละสองครั้ง ห้า หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่จะระคายเคืองผิว เช่น สภาพอากาศที่ร้อนหรือเย็นจัด สารก่อภูมิแพ้จากไรฝุ่น แมลงสาบ ละอองเกสร สัตว์เลี้ยงที่มีขน ควันบุหรี่ ตุ๊กตาที่มีขน การติดเชื้อที่ผิวหนัง และความเครียด หก เมื่อผื่นกำเริบ ให้ใช้ยาทาต้านการอักเสบ และไปพบแพทย์